สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายการริ้วมะยงชิดลายเกลียวนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าได้มะยงชิดที่มีลักษณะสุกเกินไปนะครับ เปลือกก็จะมีความเหนียวนะครับ ก็ให้เปลือกปอกเปลือกออกก่อนได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ถนัด ยังไม่คล่องในการริ้วตรงนะครับ หรือการริ้วลายต่างๆ ก็ ให้ปอกเปลือกออกก่อนนะครับ เพื่อการริ้วที่ง่ายขึ้นนะครับ การริ้วลายเกลียวนะครับ ก็จะ ไม่แตกต่างจากการริ้วลายตรงนะครับ เพียงแค่ เอียงเส้นไปทางด้านข้างนะครับ ให้มีลักษณะเป็นเส้นเฉียงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ เหมือนกับการริ้วตรงเลยนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนเป็นแนวเฉียงแค่นั้นครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราปอกเปลือกจนเกลี้ยงแล้วนะครับ ก็ ให้เหลานะครับ เหลารอยที่เป็นขอบเหลี่ยมนะครับ ที่ขึ้นสันจากการปอกเปลือกนะครับ เหลาให้เรียบนะครับ เพื่อการริ้วที่สวยงามนะครับ เพราะถ้าเป็นเหลี่ยมแล้วนะครับ การริ้วก็จะ ไม่สวยงามนะครับ ก็ จะขึ้นไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ริ้วโดยการตั้งมีด ชี้ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ดัน ปลายมีดไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ดันจากขั้วไปหาปลายนะครับ ในวิธีนี้นะครับ ถ้าผู้ที่มีความชำนาญแล้วนะครับ ก็จะสามารถริ้วให้ลายเส้นถี่ขึ้นก็ได้นะครับ สำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับ ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้อง ริ้วให้ลายมีความถี่มากขนาดนั้น แต่ให้ฝึก ให้ขึ้นลายให้ชัดเจนนะครับ ขนาดให้มีความกว้างเท่ากันนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนรอบลูกเลยนะครับ การริ้วนะครับก็พยายามริ้วให้ องศาการเฉียงออกไปนะครับ ในลายนี้นะครับ ให้เท่ากันทั้งลูกนะครับ เพราะบางทีถ้าเฉียงไม่เท่ากันรอยต่อหัวท้ายก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็จะไม่สามารถบรรจบกันได้ แล้วก็นำมาชุบน้ำเชื่อมนะครับ เพื่อให้เกิดความเงา ส่วนวิธีการควานเมล็ดออกนั้นก็ดูได้จากลายริ้วตรงได้เลยนะครับ